สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่788 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนก็สามารถสอบถามมากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับ @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ090นะครับผม325 1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้จดเป็นหมายเลขนะครับผมขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน EP นี้ก็จะมีตั้งแต่นะครับผมรายการที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่25นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับผมดูตรงชื่อวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรนะครับผมมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับผมอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับพี่ๆแล้วก็จะเริ่มนะครับผมกันที่รายการที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับผม ก็สำหรับหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆพระสมเด็จรายการหมายเลขที่1นี้นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเนื้อผงนะครับวัดระฆังนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้นะครับพี่ๆ FC นะครับผมทางช่องนะครับผมในราคานะครับเอา650 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการนี้นะครับผม650 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆ ทุกองค์นะครับผมมีรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมลองดูให้ชอบใจนะครับลองดูให้ถูกใจกันก่อนได้นะครับผมสวยตรงตามในวิดีโอนี้ทุกองค์อย่างแน่นอนเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่องค์นี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคา350นะครับผมสำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมเป็นพิมพ์7ชั้นนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่นี่นะครับเป็นเลี่ยมจับขอบนะครับผมเปิดให้ในราคา350 บาทนะครับผม350 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่นี่นะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยหมายเลขที่2นะครับผมเป็นรายการที่3นะครับพี่รายการนี้ก็จะเป็นนะครับพระซุ้มกอนะครับองค์นี้เปิดให้ในราคา650นะครับผมสำหรับ พระซุ้มกอรายการที่3นี้นะครับ650 บาทนะครับพี่650 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระซุ้มกอนะครับพี่รายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่4นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อจงนะครับผมวัดหน้าต่างนอกนะครับผมเป็นเหรียญกันภัยนะครับพี่ นี่นะครับสำหรับองค์นี้เปิดให้ในราคา450 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อจงนะครับผมวัดหน้าต่างนอกนะครับผมเปิดให้ในราคา450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมรายการที่4นะครับถัดมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับพี่เสมาพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับพี่นี่นะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคา450เหมือนกันนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับพี่เสมานะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับ นี่นะครับผม450 บาทนะครับผม450 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ นี่นะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่5นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเหรียญพัดยศนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมรุ่นเรือนสมณศักดิ์นะครับลงยานะครับพี่ องค์นี้นะครับผมหมายเลขที่6นะครับองค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอา600 บาทนะครับพี่สำหรับรายการนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมวัดตะโกนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ ลงยานะครับพี่เปิดให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ600 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่สำหรับเหรียญนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา600 บาทนะครับท่านจะสนใจจริงๆก็สามารถพูดคุยราคากันได้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่7นะครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่นี่นะครับเป็นเนื้อ เปียกทองนะครับผมหรือว่าเนื้อกระไหลทองนั่นเองนะครับ เป็นพิมพ์เดี๋ยวขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้ดูให้ชมกันนะครับผม นี่นะครับผมเป็นพิมพ์ฉลุนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆเอา500บาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับผมฉลุนะครับผม500บาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ500บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ หลวงพ่อทวดนะครับผมรายการที่7นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่8นะครับพี่อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้นะครับ500บาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับพี่นี่นะครับรูปหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ500บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ500บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับเป็นพระสมเด็จจิตตลดานะครับพี่ๆอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับกรอบเก่าๆเลยนะครับพี่องค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอา450บาทนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จจิตตลดารายการนี้นะครับผม450บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันดูได้นะครับพี่ๆทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่10นะครับเป็นเหรียญ ผูกพันธสีมานะครับผมหลังหนุมานหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้400บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทโรนะครับพี่ๆ400บาทนะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับเป็นหนุมานเชิญธงตรงนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับ400บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับองค์นี้เปิดให้ในราคา400บาทนะครับผม เป็นพิมพ์ฉลูดนะครับพี่ๆ400บาทนะครับพี่สำหรับปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หมายเลขที่11นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ400บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผม พ่อทวดเนื้อว่านนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับองค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอา450นะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมเนื้อผงนะครับพี่ๆ นี่นะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผม450บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ หมายเลขที่12นะครับ450บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่13นะครับพี่รายการนี้ก็นะครับจะเป็นนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับองค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการ13นะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาต แบ่งปันให้ในราคา400บาทนะครับผมเป็นเนื้อว่านนะครับผมนี่นะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับผม400บาทนะครับพี่พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมเลี่ยมสวยมากนะครับพี่องค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ถัดมานะครับ รายการที่14นะครับเป็นพระ ซุ้มกอนะครับผมพิมพ์ใหญ่ลายกนกนะครับเนื้อดินเผากุลานทุ่งเศรษฐีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม รายการที่14องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคา600บาทนะครับผมสำหรับพระซุ้มกอองค์นี้นะครับ600บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม สวยงดงามนะครับพี่600บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับเป็นซุ้มกอนะครับพี่ ถัดมานะครับผมเป็นเบี้ยแก้นะครับผมนี่นะครับเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับผมนี่นะครับเขย่าแล้วมีประหลอดด้านในนะครับพี่ประหลอดไม่ตันนะครับเบี้ยแก้รายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข15นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับเบี้ยแก้รายการนี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับผมเป็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกำบางแก้วนะครับ นี่นะครับผมเอา400บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเบี้ยแก้หมายเลขที่15นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเขี้ยวเสือนะครับผมเครื่องรางหลวงพ่อปานนะครับอันนี้เป็นเสือนะครับ นี่นะครับ รายการที่16นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมเอา450นะครับพี่สำหรับเขี้ยวเสือนั่งแบบนี้นะครับ450บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่450บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมด้านหลังนะครับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานหมายเลขที่16นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้ผมมี2เนื้อแล้วก็เป็นหลังหนังสือเหมือนกันนะครับหมายเลข17นะครับคู่นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาถ้าเอาคู่นะครับผมให้ที่800บาทนะครับผมแต่ถ้าแยกผมให้ที่องค์ละ500นะครับถ้าได้ถูกใจก็รีบสอบถามมากันได้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่หลังหนังสือองค์แรกกันก่อนนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมเป็นพิมพ์ตัวทอหลังหนังสือนะครับพี่นี่นะครับผมสวยมากนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขที่17นะครับผมคู่นะครับเอา800บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่คู่800บาทนะครับ นี่นะครับผมสวยมากนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับผมที่ผมได้แบ่งปันให้คู่กันนะครับ หรือว่าถ้าท่านใดนะครับผมสนใจองค์ใดองค์หนึ่งก็พูดคุยกันได้นะครับพี่ นี่นะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อกระไหลทองนะครับ สวยมากนะครับพี่ดูผิวกันใกล้ๆนะครับผมดูผิวกันชัดๆนะครับ รายการที่17นะครับผมใน EP นี้แล้วนะครับพี่ๆสวยงดงามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่18นะครับเป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับพี่ขุนแผนรายการนี้350 บาทนะครับผมสำหรับพระขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับพี่วัดโคสิตารามนะครับผม350 บาทนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมน่าจะเป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยนะครับพี่ ขุนแผนนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับพี่รายการที่18นะครับผมถัดมานะครับรายการที่19นะครับพี่องค์นี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ รายการนี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอา500 บาทนะครับผมต่อโค้ด3รวยนะครับพี่ นี่นะครับลงยาแดงนะครับพี่หลวงปู่มหาศิลานะครับ สวยมากนะครับพี่องค์นี้นะครับ เป็นที่ระลึกอายุวัฒนมงคลนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นไก่คู่นะครับพี่ องค์นี้450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่มหาศิลารายการที่20นะครับ ดวงเศรษฐีรุ่นแรกนะครับพี่เนื้อสีขาวนะครับผมหมายเลขนี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอา450นะครับผมสำหรับพระผงดวงเศรษฐีนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับผม450 บาทนะครับผม นี่นะครับเป็นดวงเศรษฐี1นะครับพี่ อยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับถัดมานะครับผมรายการที่21แล้วนะครับองค์นี้ก็จะเป็นนะครับผมพระสมเด็จนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้นะครับพี่ในราคานะครับผมพระ สมเด็จนะครับผมหมายเลขที่21องค์นี้นะครับ นี่นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา450นะครับพี่ สมเด็จหมายเลขที่21นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับรายการที่22แล้วนะครับพี่องค์นี้ก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกลั่นนะครับพี่นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับพี่แบบนี้นะครับเพราะกันองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับพี่หลวงพ่อกลั่นนะครับผมนี่นะครับวัดพญาการามนะครับพี่หลวงพ่อกลั่นนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่22นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่23นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับพี่เขมโกรนะครับผมองค์นี้450นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมรายการหมายเลขที่23นะครับ450 บาทนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับพี่ นี่นะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับ อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมรูปภาพมีให้ดูให้ชมนะครับถัดมานะครับรายการที่24นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับผม วัดบางพระนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับองค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอา400 บาทนะครับผมรุ่นพิเศษนะครับพี่หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม400 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นเสือนะครับผมเสือหมอบนะครับปี2519นะครับผมหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมวัดท่าซุงนะครับแล้วก็อยู่ในเลี่ยมกับแก้วสารพัดนึกนะครับผม รายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ450 บาทนะครับผม ขออนุญาตลงกล้องนะครับ เป็นพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผม450 บาทนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นแก้วสารพัดนึกนะครับ อยู่ในเลี่ยมด้วยกันนะครับผมเป็นเลี่ยม3ห่วงนะครับ นี่นะครับผม450 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่25นะครับผมใน EP นี้นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมนะครับมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ